อาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเป็นอาชีพที่อยู่คู่ประเทศไทยมาอย่างยาวนาน เป็นอาชีพที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง อย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ด้วยทรงมีพระราชปณิธานให้มีการสืบสานอาชีพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และทอผ้าไหม อันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมไทยที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก ทั้งในด้านความสวยงาม และมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันในแต่ละท้องถิ่น ให้คงอยู่คู่กับประเทศและประชาชนชาวไทยตลอดไป จากน้ำพระทัยจากแม่ของแผ่นดินที่ทรงมีต่ออาชีพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ได้นำมาซึ่งความสำเร็จในอาชีพ และสร้างรายได้ที่มั่นคง พึ่งพาตนเองได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืน ดังเช่นนางสาวบัวไข เติมศิลป์ เกษตรกรตำบลห้วยบง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งในต้นแบบความสำเร็จที่ได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้เข้ารับพระราชทานโล่รางวัล เกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมดีเด่น ประจำปี 2560 ในงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ ณ ท้องสนามหลวง
สมเด็จพระราชินีนะในรัชกาลที่ 9 เนาะท่านทรงห่วงราษฎรของท่านในเรื่องการแล้วก็เรื่องอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะคะ ท่านก็เปรียบเหมือนแม่คนหนึ่งอ่ะที่ห่วงลูกหลานอยากให้มีอาชีพนะคะ ก็ถามว่าท่านนี่ถ้าเราจะเอาอะไรมาเปรียบเนี่ยในโลกเนี้ยไม่เหมือนท่านละ ที่ทรงห่วงราษฎรของท่านนะคะ แล้วท่านถึงได้มีว่าศิลปาชีพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะคะ เพราะว่าท่านจะทรงดำรัสเสมอว่าไหมของท่านน่ะสวยที่สุดในโลก ไหมไทยนะคะไหมไทยสวยที่สุดในโลก
นางสาวบัวไขเติมศิลป์เกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ประจำปี 2560 เป็นผู้หนึ่งที่เห็นความสำคัญของอาชีพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ด้วยเป็นอาชีพดั้งเดิมของครอบครัวที่ได้ทำและสืบต่อกันมารุ่นต่อรุ่น ด้วยแนวคิดในการอนุรักษ์ จึงได้สานต่ออาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมของครอบครัวมาตั้งแต่อายุ 15 ปี หลังเรียนจบในชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มาจนถึงทุกวันนี้
เติบโตมาก็เห็นแล้วว่าปู่ย่าตายายนะคะ พ่อแม่พี่น้องเขาเลี้ยงแล้วสิ่งหนึ่งที่ท่านพูดไว้อยู่เสมอว่าอาชีพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเนี่ยเป็นอาชีพที่ มันสามารถสร้างรายได้ถึงเราไม่ได้ขายเส้นแต่เราก็สามารถมาทำผ้าใส่เองได้เดี๋ยวนี้คนหันมาใส่ผ้าไหมผ้าไทยเราเยอะทำให้พ่อแม่ได้เกิดรายได้ แล้วก็พอได้มาเลี้ยงครอบครัว มาดูแลลูกหลานนะคะ
การประกอบอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมของเกษตรกรวัย 60 ปี หรือคนที่ใกล้เคียงต่างเรียกขานว่าป้าบัวไข ป้าบัวไขผู้นี้ไม่ได้ปล่อยให้เป็นไปตามรูปแบบดั้งเดิม จึงคิดที่จะหาแนวทางการพัฒนาอาชีพให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา โดยแนวทางสำคัญที่ป้าบัวไขได้ดำเนินการคือ การเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยการนำหลักวิชาการสมัยใหม่เข้ามาเสริมทักษะและปรับใช้กับการประกอบอาชีพโดยได้สมัครเข้าร่วมโครงการอบรมหลักสูตรต่างๆด้านการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง อาทิ ศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติ พระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ชัยภูมิ สิ่งที่ได้กลับมาคือ เทคนิคองค์ความรู้ต่างๆ ที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการเลี้ยงไหม และการดูแลแปลงหม่อนเพื่อให้ได้ผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้น ป้าบัวไขได้นำความรู้ที่ได้รับทั้งการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม การสาวไหม การฟอกย้อมสีเส้นไหม การทอผ้า การออกแบบลวดลาย และการพัฒนาบรรจุภัณฑ์นั้นเข้ามาปฏิบัติจนสามารถทำให้การปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ประสบความสำเร็จได้ผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้น จนเป็นที่น่าพึงพอใจ อีกทั้งยังมีการขยายองค์ความรู้ที่มีอยู่ไปยังกลุ่มสมาชิกที่ได้จัดตั้งขึ้นในนามวิสาหกิจชุมชนปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ตำบลห้วยบง ปัจจุบันมีสมาชิก 700 คน และมีป้าบัวไขเป็นประธานกลุ่ม
ทีนี้พอเรามาได้เลี้ยงไหมปรับปรุงขึ้นมานะคะรังมันใหญ่รังมันใหญ่เส้นมันเยอะนะคะเส้นไหมมันมากแล้วพอถ้าเราสาวไม่ทันเนี่ยมันจะมีผีเสื้อออกมาก่อนพอผีเสื้อออกจากรังไหมแล้วพวกแม่จะไม่ได้เส้นเลยพอมาปรับปรุงตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าได้เครื่องปรับปรุงนะคะเขาเรียกว่าเครื่อง Diamond Cross ที่สามารถสาวแล้วออกมาเป็นเหล่งได้เลยโดยไม่ต้องไปทำขั้นตอนเหมือนเมื่อก่อนนี้ ถ้าพูดถึงก็ได้ทางกรมนะคะทางกรมหม่อนไหมศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติจังหวัดชัยภูมิเรานะคะฝ่ายส่งเสริมเข้ามาดูแลพ่อกลุ่มพ่อแม่นะคะ
ปัจจุบันมีป้าบัวไขปลูกหม่อนจำนวน 8 ไร่ ประกอบด้วยพันธุ์บุรีรัมย์ 60 พันธุ์สกลนคร และพันธุ์เชียงใหม่ ซึ่งเป็นหม่อนสำหรับกินผลสด ซึ่งป้าบัวไขได้เน้นการจัดการดูแลอย่างดีตามหลักวิชาการ เพื่อให้ผลผลิตเพียงพอสำหรับไหมที่เลี้ยง ในส่วนของสายพันธุ์ไหมที่เลี้ยงนั้น เป็นไหมพันธุ์เหลืองสระบุรี ซึ่งมีข้อดีคือเลี้ยงง่าย เส้นใยไหมที่ได้มีความมันวาว ลอกเส้นง่าย และให้ผลผลิตสูง ด้วยการดูแลจัดการอย่างดี จึงทำให้ป้าบัวไขสามารถผลิตเส้นไหมคุณภาพ จนได้รับการรับรองตามมาตรฐาน มกส 8000-2555 โดยผลผลิตเส้นไหมที่ได้จะมีลูกค้าประจำมารับทุกเดือน ซึ่งเป็นผลมาจากการวางแนวทางแก้ไขปัญหาด้านการตลาดจากเดิม ที่ต้องรอพ่อค้ามารับซื้อเป็นการติดต่อขายเส้นไหม ให้กับกลุ่มทอผ้าต่างๆ ที่เป็นเครือข่าย ซึ่งอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา สุรินทร์ บุรีรัมย์ เป็นต้น
ช่วงเราเลี้ยงนี่เราเลี้ยงไหมแต่ละวัยนี่เราจะต้องขยายตัวไหมค่ะ เราขยายตัวเขาให้ห่างๆกันหน่อยค่ะ การที่เราจะได้เส้นไหมที่ดีเราก็ดูแลตั้งแต่ตัวไหมวัย1วัย2วัย3นี่แหละค่ะ สิ่งสำคัญคือเวลาเราเลี้ยงไหมอะไรอย่าให้ตัวไหมมันได้เบียดกัน เลี้ยงแล้วเราก็หั่นใบหม่อน เพราะว่าการหั่นใบหม่อนมันจะทำให้ตัวไหมเราสม่ำเสมอกันค่ะ เรื่องขยายเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญขยายตัวไหมนะคะ ไม่ว่าไหมอันไหนก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าเราขยายดีนะไหมเราออกมามันจะสวยหมด
สำหรับเส้นไหมที่ได้จะถูกนำเข้ามาสู่กระบวนการสาวไหม การลอกกาว และการย้อมสี ที่เน้นการย้อมสีเส้นไหม ด้วยสีเคมีที่ปลอดภัย รวมถึงสีธรรมชาติ จากวัสดุธรรมชาติต่างๆ ที่หาได้ในท้องถิ่น เช่น การใช้น้ำขี้เถ้ามาลอกกาวไหม การใช้เปลือกไม้ ใบไม้ และแก่นไม้ มาย้อมสีเส้นไหม เป็นต้น ซึ่งจะเน้นการอนุรักษ์เป็นสำคัญ เช่นการเก็บเปลือกไม้จะถากบางส่วนของลำต้น และไม่ลึกเกินไป เพราะจะเป็นการทำลายท่อลำเลียงอาหารของต้นไม้ ส่วนใบไม้จะเลือกเก็บต้นที่สมบูรณ์ และยังคงเหลือไว้เพื่อการเจริญเติบโต การใช้แก่นจะเลือกแก่นที่เป็นส่วนของกิ่ง โดยจะไม่ใช้แก่นของลำต้น สุดท้ายมาสู่กระบวนการทอให้ออกมาเป็นผ้ามัดหมี่ที่งดงามที่รู้จักกันดีในชื่อ ผ้าไหมมัดหมี่ชัยภูมิ โดยผ้ามัดหมี่ที่ป้าบัวไขผลิตนั้น มีมาตรฐานและคุณภาพ จนได้รับเครื่องหมายรับรอง ตรานกยูงพระราชทาน
อันนี้แม่จะเล่าถึงลายมัดหมี่ของหมี่ขั้นขอนารีนะคะ หมี่ขั้นขอนารีเนี่ยมันจะเป็นลายประจำจังหวัดของเราเลยค่ะ สีของเราเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นหมี่ขั้นแล้วมันจะมีลำนะคะลำหมี่มันจะมีของเราอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ แล้วทีนี้พวกเขาเรียกว่าพวกตีนผ้านะคะตีนผ้าหัวผ้าน่ะ เราจะเป็นแดงโดยธรรมชาติ คุณจะทำออกมาสีชมพูสีอะไรก็แล้วแต่คนที่จะชอบเขาเรียกว่าทำสีใส่นะคะ แล้วมีขั้นขอนารีเนี่ยเป็นสิ่งที่คนชัยภูมิภาคภูมิใจนะคะ คือเป็นลายที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถท่านเป็นคนเลือกลายให้ แล้วคนชัยภูมิเรานะคะ ก็ภาคภูมิใจมาก ในลายหมี่ขั้นขอนารีนะคะ
ในปัจจุบันกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมหม่อนไหม ได้ดำเนินการส่งเสริมการใช้เครื่องหมายรับรองผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทย ตรานกยูงพระราชทานให้แพร่หลายทั่วโลก มีการจดทะเบียนเครื่องหมายรับรองตรานกยูงพระราชทานในต่างประเทศ 35 ประเทศ ได้แก่ กลุ่มประเทศสหภาพยุโรป 26 ประเทศ จีน นอร์เวย์ ญี่ปุ่น มาเลเซีย สหรัฐอเมริกา อังกฤษ สิงคโปร์ อินเดีย และฮ่องกง
คือตานกยูงนะคะกว่าจะได้มามันจะต้องเป็นไหมที่เราเลี้ยงเองนะคะ เลี้ยงเองสาวเอง พูดง่ายๆก็อยู่ที่ความตั้งใจของเราด้วยว่าเราอยากก็เรียกว่าอยากพัฒนาตัวเองนะคะ อยากให้คนได้รู้ว่า ความสามารถเราน่ะไปถึงระดับนี้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่านกยูงทองเนี่ยจะต้องเป็นไหมไทยพื้นบ้านเท่านั้น ปัจจุบันนี่พวกแม่จะขายทางเฟซทางไลน์หลักๆนี่มันจะเป็นออเดอร์ส่วนใหญ่ค่ะออเดอร์ก็คือเราลงไปนะคะ เราทอเสร็จแล้วก็จะถ่ายรูปแล้วลงไปนึงเราจะมีตลาดที่ณปัจจุบันที่เราออกขายก็คือตลาดสีเขียว ตลาดประชารัฐอยู่ที่หลังศาลากลางของจังหวัดชัยภูมิเรานะคะ จะขายทุกวันศุกร์ค่ะ ทุกวันศุกร์
จากน้ำพระทัยของพระผู้เป็นแม่ของแผ่นดินที่ทรงมีต่อพระสกนิกร ในวันนี้อาชีพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม จึงได้กลายเป็นอาชีพที่นำมาสู่ความมั่นคง แก่เกษตรกรทั่วประเทศ ได้นำมาสู่แสงสว่างแห่งการพัฒนา และการรักษามรดก แห่งภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ดังที่เกิดขึ้นกับป้าบัวไขเติมศิลป์เกษตรกรแห่งจังหวัดชัยภูมิผู้นี้